สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องน้อง เอ่อวันนี้ก็มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับผมก็มีเรื่องคุยเรื่องเรื่องเดียวก็คือเรื่องอ้อยเนี่ยแหละครับ เอ่อบางคนก็สงสัยว่าเราจะปลูกเดือนไหนดีนะครับอ้อยเนี่ย ที่จริงอ้อยเนี่ยมันปลูกได้ทุกเดือนนะครับแต่ว่าถ้าจะเหมาะเหมาะที่สุดก็ประมาณน่ะเนี่ยเนี่ยดู ช่วงนี้ก็ปลูกได้นะครับถ้าว่าช่วงนี้คือมันดีอย่างหนึ่งคือดิน เอ่อในดินอ่ะมันยังไม่แห้งนะครับดินมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เราเวลาเรารดน้ำเนี่ยไม่ต้องรดมากนะครับแต่ถ้าไปเดือนเมษาพฤษภาแล้วมันโหมันช่วงนั้นมัน มันแห้งมากนะครับเราต้องรดวันทุกวันอ่ะ เมื่อก่อนผมก็ปลูกด้านนู้นต้องรดวันเป็นวันเลยแทบจะทุกวันนะครับเพราะดินมันแห้งมากนะครับเพราะว่าเราไปปลูกใหม่ๆเนี่ยความร้อน เอ่อของ ของแดดมันแรงนะครับดูด ความชื้นไปหมด มาดูวันเดียวดินก็แห้งใบก็เหี่ยวตลดก็ต้องมาลดให้มันนะ เดือนนั้นผมหมดค่าน้ำไปเยอะเหมือนกันผมปลูกปลูกอยู่ที่เดือน เอ่อประมาณพฤษภาเมษาพฤษภาเนี่ยครับฝั่งนู้นนะนะ ไอ้ส่วนที่ว่าปลูกก่อนหรืออะไรเนี่ยมันก็เจริญเติบโตดีกว่านะครับเพราะว่ารากมันเดินดีแล้วเราไม่ต้องได้แค่น้ำค้างมันก็ยังรอดแต่ว่า ช่วงนั้นน่ะน้ำค้างมันเอาไม่อยู่ครับถ้าไปปลูกเดือนเอ่อ พฤษภานะครับเมษาพฤษภาเนี่ยมันแรงจัด นี่ก็เดือนนี้แหละครับเหมาะก็เหมาะอยู่ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยนะ เอ่อไปถึงนู่นแหละพฤษภา พฤษภากรกฎาแต่ว่าถ้าเลยไปแล้วไม่ดีครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันมันโตไม่ทันนะสมมุติว่าน้ำมันพอมันโตไม่ทันเนี่ยพอน้ำมันท่วมอ่ะ เออมันก็รากมันก็จะลอยพอรากลอยแล้วข้างล่างมันอ่ะ มันจะเน่านะครับมันจะถ้าอ้อยอ้อยออกรากนะไม่ใช่แค่ว่าดีนะครับอ้อยออกรากบริเวณโคนเนี่ยนะมันไม่ดีนะแสดงว่าข้างล่างมันมีปัญหาแน่นะครับ เมื่ออ้อยเนี่ย เพราะว่าข้างล่างมันดูดอาหารไม่ได้มันก็ มันก็จะมาดูดไอ้ข้างบนเนี่ยออกรากแถวบริเวณเนี่ยครับบริเวณเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะอ้อยที่ว่า น้ำท่วมแล้วปัญหามันข้างล่างมันเนี่ยมันตายนะครับ คือมันเน่านะครับการที่จะปลูกก็ปลูกเดือนนี้เดือน เอ่อกุมภามีนาเนี่ยได้กำลังก็ก็ได้อยู่ก็ดีเพราะว่าจะได้ไปคั้นในช่วงเอ่ออีก เอ่อพอปีใหม่ ฤดูดูหน้าความหวานก็ได้พอดี นะครับมันก็จะพอดีของมัน คือแต่ว่าก็ต้องรดน้ำ คือถ้าให้อ้อยเนี่ยมันตั้งต้นตัวได้ก่อนละมันก็ก็อยู่ได้นะเราเราก็ไม่ต้องไปรดทุกวัน สมมุติว่าเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยถ้าสมมุติมันรากมันยังมีน้อยนะครับมันโอกาสมันเหี่ยวมันเฉามันก็เยอะ เราไม่ใช่อ้อยโรงงานนะนะอ้อยโรงงานมันก็จะอึดพวกนั้นเขาปลูกท่อนท่อนพันธุ์เยอะนะครับท่อนพันธุ์เยอะไอ้รอดมั่งไม่รอดมั่งเขาใส่ท่อนพันธุ์เข้าไป เอาเอาเขาที่รอดอ่ะส่วนใหญ่เขาจะ ตัดเป็นยาวๆนะเพราะว่าน้ำในลำมันจะเยอะแต่ถ้าเราปลูกอ่ะ เอ่อเราก็ปลูกแค่สามข้อตาสองข้อตาแล้วแต่นะแต่ถ้าจะให้บางบางคนเขาก็สามข้อตาสี่ข้อตาสมมุติว่าลำหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นอ้อยโรงงานเนี่ยเขาจะตัดนี่ครับตัด เนี่ยเขาตัดที่ช่วงงอเขาก็ทิ่มให้มันให้มันยืดนะแล้วก็กบแค่นั้นเองมันไม่ได้ ไม่ได้ ตัดข้อตาสั้นๆเมื่อเราแล้วน้ำในลำมันก็มีนะถ้าดินกบอะไรเนี่ยมันก็เกิด บางทีก็ปัญหามันก็คือคือเรื่องปลวกนะเรื่องปลวกมันจะไปกินกินลำก่อน คือก็ต้องมีเอ่อ ไอสารกำจัดปลวกก่อนนะรองพื้นไว้ก่อนนะปูระดานพวกอะไรพวกเนี้ยสารเคมีนะป้องกัน แต่สำหรับอ้อยอ้อยอ้อยคั้นน้ำแล้วก็คือจะต้องไปชำไปปลูกเนี่ยมันก็จะได้ โอกาสรอดมันก็จะสูงกว่านะ คือหน้าเนี้ยมันดีกว่าแน่นอนปลูกแต่ว่าต้องรดน้ำมันมันบ้างนะพอมันตั้งลำได้มันก็ ไม่ต้องกลัวแล้วครับมันก็ไม่ตายแล้ว ก็ทีนี้พอเข้าผลมันก็จะได้รับ น้ำอีกรอบหนึ่งพอดี ช่วงนี้คือผมว่าเนี่ยช่วงเนี้ย มกรากุมภามีนาเนี่ยครับ ช่วงที่ลงอ้อยใหม่เนี่ยอ้อยคั้นน้ำเนี่ยผมว่าถ้ามันก็ดีกว่าไปไปพฤษภานะครับนู่น ช่วงนู้นมันก็จะแล้งจัดนะดินแห้งมากพอดินแห้งมากเราก็ต้องลด บางบางบางวันนะผมลดทุกวันเลยนะเมื่อก่อนดินมันแห้งใบก็เหี่ยวสลดก็เออไม่ต้องก็ต้องลดให้มันอ่ะ แต่ก็เสียค่าน้ำไปเยอะปีนั้นเพราะว่าผมผมยังใช้น้ำประปาอยู่ผมไม่ได้ใช้น้ำไอ้ ธรรมชาตินะน้ำลำคลองหรืออะไรคือเราไม่มีครับบริเวณของผมก็คือ มันจะต้อง ที่ผมไม่เก็บใบพวกนี้ก็เหมือนกันครับคือมันเก็บกักความชื้นในดินไว้เนี่ยเห็นไหมครับดินบริเวณนี้ข้างล่างก็ยังชุ่มชื้นอยู่ครับนี่เห็นไหมครับมีความชื้นอยู่ นี่ ดินยังชื้นอยู่เลยครับคือปกปิดไว้เงี้ยมันก็อยู่ได้อีกอีกนานนะนะผมจะไม่ทำโล่ง ทำโล่งนี่ก็คือถ้าเราปลูกน้อยๆแล้วเรามี เอ่อมีน้ำนะครับเราก็ได้อยู่ไอ้แบบนั้นนะ แต่แต่ไอ้เราเนี่ยมันก็คือปลูกเยอะนะครับ ปลูกเยอะแล้วเราก็จะเอามารดน้ำหมดเนี่ยโอ้โห ประปาก็คงไม่ไม่ไหวแล้วครับก็จะต้องวิธีนี้ครับก็ต้อง เอ่อเพราะอีกอย่างหนึ่งพวกเศษพวกเนี้ยปีหน้ามันก็เปื่อยยุ่ยแล้วครับมันก็เป็น สารอาหารให้พืชต่อไปได้เราไม่ต้องไป เอ่อ ไปทำอะไรมันนะครับแค่ว่าถักถากให้มันบ้างอะแต่ก็ไว้คุมหน้าดินไว้ให้ความชื้นไม่ให้แดดมัน มันดูดความชื้นไปหมดนะครับ ก็ดึงว่าแนะนำฤดูนี้นะครับก็คือ ช่วงที่ปลูกอ้อยได้นะครับอ้อยคั้นน้ำเนี่ย ก็ที่จริงมันก็ปลูกได้ทุกเดือนนะครับแต่ว่ามันเหมาะคือเดือนนี้เดือนกุมภาเนี่ยครับ ดีที่สุดนะครับกุมมกรากุมภามีนาเนี่ยแหละคือความชื้นในดินมันยังไม่แห้งเกินไปอ่ะ เวลาเราเอ่อต้องใช้น้ำรดก็ไม่ต้องใช้เยอะมากนะคือบางทีเรารดเนี่ย เอ่อสามสี่วันรดครั้งก็ได้หรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ถ้าดินมันไม่แห้งอ่ะนะ ใบมันไม่สลดมากก็ก็ก็ ก็คอยดูมันว่าถ้าใบมันสลดก็ลดอย่างนี้ครับ ใบมันสลดก็คือใบมันจะห่อนะมันจะเหี่ยวเหี่ยวเหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนกับจะไม่รอดเหมือนขาดน้ำนั่นแหละครับ อาการของมันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามถามได้ครับ ว่ามันอาการแบบนี้มันเป็นยังไง อย่างหนึ่งปลวกนะครับ คือปลวกเนี่ยสำคัญเลยบางทีเราปลูกไปก่อนเนี่ย การปลูกเนี่ยบางทีเราเอาท่อนพันธุ์ไปใส่เลยนะแล้วเราก็กลบดินนะครับ โอกาสรอดมันก็มีแต่น้อยมากๆเลยครับ บางที สิบหลุมเนี่ยอาจจะรอดแค่หลุมเดียวหรือไม่รอดเลย เพราะว่าปัญหาก็คือปลวก ปลวกนะครับปลวกมันเข้าไปกินท่อนพันธุ์เนี่ยมันไปดูดความชื้นในดินนะยิ่งช่วงแล้งๆนะมันไม่มีมันปลวกเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่า ลำอ้อยลงไปเนี่ยโอ้โหความชื้นในดินอย่างดีเลยนะลำอ้อยนะมันก็จะดูดยิ่งเดือนมีเมษานะครับพฤษภาเนี่ยโอ้โห ความชื้นไม่มีมันก็ไปดูดอะไรก็ดูดไปดูดน้ำอ้อยเนี่ยกินเป็นอาหารเลยทำเป็นบ้านมันไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่าการปลูกก็ควรที่จะปลูกในช่วงเนี้ย นะครับ ซึ่งต้นพันธุ์ก็มีครับนี่ อันนี้คือสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ อันนี้เป็นอ้อยที่อร่อยครับเนี่ยผมปลูกไว้ ว่าจะไปขยายอีกเจ็ดไร่นะครับ เพราะว่ากำลังคุยเอ่อเรื่องลูกค้าอยู่ว่า ถ้าเขารับของผมเนี่ยเพราะว่าผมคั้นคนเดียวผมผมไม่ทันนะครับ คืออยากจะปลูกก็คือ เราเอาไม่ทันอ่ะ บางทีเราเอาไม่ทันเราก็จะปลูกที่ว่าอ้อยอะไรที่มันไม่ไม่ล้มนะครับ อ้อยที่ไม่ล้ม อ้อยที่สามารถอยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้ปลูกดูแลง่ายนะครับ ก็แนะนำนี่เลยครับสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์นี่นะครับ ดูแลง่ายคั้นก็น้ำก็ อร่อยมากนะครับลำคือปัญหาเรื่องข้อข้อแดงมันมันจะอยู่ได้นานกว่าพันธุ์อื่นนะครับ บางพันธุ์อื่นอ่ะ พันธุ์อื่นเนี่ยมันอาจจะเอ่อ อยู่อยู่ได้แค่ อยู่ได้แค่หกเจ็ดวันนะแต่อ้อยอ้อยเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสิบกว่าวันนะครับ คือถ้าตั้งตั้งไว้นะครับไว้ในที่ร่มมันก็อยู่ได้นาน อ้อยอ่ะอย่าไปอย่าไปนอนนะครับ ผมแนะนำว่าเราได้ลำอ้อยมาอย่าเอาไปนอนนะตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ มีอากาศถ่ายเทสะดวกสะดวกนะครับ นั่นแหละมันก็จะอยู่ได้นานยาวยาวนานขึ้น กว่าปกติข้อจะไม่แดงนะครับ ปัญหาของมันก็คือเหมือนมันจะบูดนะครับ การเน่าของอ้อยเนี่ยมันไม่ได้เน่าตรงกลางนะมันจะเน่าตรงข้อก่อนตรงข้อเนี่ยเพราะว่าตามตาอ้อยเนี่ยมันมันจะเชื้อมันจะเข้าตรงตรงตามันนะนะ ก่อน แล้วก็ลามกินไปทั้งท่อนทั้งลำ นะครับ ก็สนใจท่อนพันธุ์ก็ถามมานะครับ อันนี้ก็คือสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ อันนี้ก็คือเอ่อ เอ่ออ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับ สุพรรณบุรีหนึ่ง ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ ก็เข้ามาทักถามได้ต้องการจะมีอาชีพนะครับ ต้องไปคั้นน้ำขายหรือ จะมีอาชีพด้านใดก็เกี่ยวกับความหวานน้ำตาลก็ทักถามมานะครับถ้าผมมีเอ่อช่วยได้ก็จะแนะนำกันไปนะครับผม ทีนี้ก็มานำเสนอเรื่องการปลูกอ้อยเดือนไหนนะครับ ให้เหมาะสมผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ การแนะนำ ก็แนะนำสายพันธุ์กันไป นี่ก็อ้อยเขียวอันนี้อ่า อ้อยพิจิตรเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดครับรหัสพันธุ์สายพันธุ์มัน อันนี้ก็ปลูกดีครับเป็นอ้อยที่ปอกปอก เปลือกง่ายนะครับเพราะปลูกปอกเปลือกง่ายนะครับลำไม่แข็ง คั้นน้ำนี่ออกจากป่นทั้งนิดนึงแต่ว่าน้ำเยอะความหวานอ่อนกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็น่าถ้าสมมติเหมาะสำหรับคนไม่ชอบหวานมากเนี่ยอ้อยพันธุ์นี้นะครับ ไม่ชอบหวานปี๊ดนะครับว่าถึงว่าลำแก่มันก็ไม่หวานมากนะครับแต่น้ำเยอะ ปอกง่ายนะครับควรปลูกดูแลง่าย ลำใหญ่ๆเนี่ยถ้าได้ดินดีๆเนี่ยลำมันหนึ่งถึง ห้าหกกิโลกรัมนะครับเนี่ยผมก็ปลูกไว้อีกด้านหนึ่งก็ได้ลำใหญ่ดูอันนี้ครับปลูกใกล้ๆกันนี้อันนี้ก็ เอ่อจะดีลำใหญ่เห็นไหมครับนี่ก็นี่ก็นี่ก็ลำนี้ก็ได้ประมาณสองสามโลได้ครับนี่ ลำนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใหญ่อันนี้ก็ยังเล็กอยู่จริงๆแล้วลำใหญ่มากครับ ใหญ่จนล้มอ่ะ พิจิตรเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดครับ สนใจท่อนพันธุ์ก็ถามมานะครับวันนี้ก็ อากาศเช้าๆมาก็ดูเหมือนจะ เหมือนจะอ่ามีแต่หมอกนะครับแดดไม่มีพอสายมาก็ร้อนนะครับเอออันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่แนะนำน้ำอร่อยสายพันธุ์หนึ่ง น่านำไปปลูกอันนี้คือเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบครับ สำหรับผู้ที่อยากจะไปคั้นน้ำนะครับเนี่ยลำนี้จะปลูกง่ายนะครับดูแลง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะคล้ายคล้ายกับสุพรรณห้าสิบมากนะครับคล้ายคล้ายกับสุพรรณห้าสิบข้อดีของกว่าสุพรรณห้าสิบก็คือมันไม่ไม่ออกดอกช้ากว่านะครับออกดอกช้า ออกดอกช้าแล้วก็น้ำสีก็สวยครับสีน้ำข้ามคืนแล้วสีไม่เปลี่ยนนะครับนี่สีไม่เปลี่ยนข้ามคืน ข้อไม่แตกครับลำไม่แตกนะครับไส้ไม่แดงนะครับเออเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบข้อดีของมัน คือปลูกดูแลง่ายนะครับมันสุพรรณเนี่ยมันปัญหามันก็คือเนี่ยไส้แดงนะครับ ออกดอกไวนะครับ ไส้แดงออกดอกไว เอ่อก็ปัญหาอื่นๆก็ เพราะว่าสภาพพันธุ์มันเนี่ยพอมันนานๆเข้าเนี่ยสายพันธุ์อะไรก็ช่างนะพอมันอยู่นานๆเนี่ยความ เปลี่ยนแปลงของมันก็ต้องเกิดขึ้นธรรมดานะครับ เขาเลยผลิตสุพรรณหนึ่งขึ้นมาทดแทน ซึ่งสุพรรณหนึ่งก็มันก็มีปัญหาเรื่องไม่ค่อยสู้ ไม่ค่อยสู้กับ แมลงอะไรต่างๆนะครับเจาะลำอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยแข็งแข็งแกร่ง นะครับพันธุ์พันธุ์ของมันก็มีข้อด้อยข้อดีของมันนะครับ อันนี้คือเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับหรือจะสุพรรณก็มีครับสุพรรณบุรีหนึ่งผมก็สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับมี มีครบนะครับขาว ขาวตะเภาขาวนางนวลเหลืองนางนวลนะครับ มีเยอะแยะไปหมดแดงมาเลเหลืองมาเลนะครับ เอาคลิปนี้ก็ทำแค่นี้ก่อนนะครับเข้ามาก็อยากจะถามเรื่องปลูกอ้อยฤดูเดือนไหนดีนะครับ ผมว่ามันก็ดีกว่านิดหน่อยหรืออะไรเนี่ยมันก็แนะนำกันไป ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดินยังไม่แห้งครับดินมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เออก็น่าจะเหมาะกับการปลูกอ้อยนะครับอีกอีกอีก อีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงเมษาพฤษภาก็ได้ครับถ้าหากว่าเราน้ำดีน้ำเยอะแต่ว่า เออ แต่ต้องสำคัญคือเราต้องรดน้ำมันบ่อยครับถ้าเราเราลดมัน น้อยไปมันก็สลดก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตมันนะครับแต่ว่าอ้อยได้แดดได้น้ำเนี่ยมันก็โตพรวดๆเลยครับเดือนเดือนเดือนร้อนๆแรงๆเนี่ย ดีกว่าไปปลูกฤดู คือจะปลูกฤดูเนี่ยมันก็เริ่มหมดหนาวใช่ไหมถ้าปลูกเอ่อในช่วงธันวาพฤศจิกานี่มันไม่ดีคือมันอากาศมันเย็นมากครับ อากาศมันเย็นมากรากอ้อยมันก็ไม่ค่อยออกมันไม่อ้อยออกก็ไม่กินค่อยกินอาหาร เออนะครับพอมันไม่กินอาหารมันก็ไม่โตบางทีก็ฝ่อไปนะครับตายไป แนะนำกันแล้วคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรก็จะนำเสนอให้ คนที่เข้ามาชมเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ